สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ Kru Jen ในรายวิชาภาษาไทยเช่นเดิมนะคะ แต่เอ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ Kru Jen จะมาสอนอะไรนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เอ๊ะนะคะ Kru Jen พูดเอ๊ะนะคะ หมายความว่าอย่างไรนะคะ หมายความว่านะคะมันเป็นการบ่งบอกอารมณ์ถึงความสงสัยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะวันนี้ Kru Jen เขาจะมาสอนอะไรนะคะ แล้วคำว่าเอ๊ะนะคะก็คือคำอุทานใช่ไหมคะอ่าสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็เป็นบทเรียนเกี่ยวกับการร้องเพลงนะคะ เกี่ยวกับคำอุทานนะคะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนักเรียนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้ไปเสียเวลานะคะ เอาเลยหนึ่งสองสามคำอุทานไม่มีความหมายเป็นเสียงออกไปบ่งบอกอารมณ์ การใช้ต้องให้เหมาะสมแต่ใจทุกตรงตกใจดีใจ โทพุทโธโอโห โทเอ้ยดีใจจังเลยชัยโยโหไกเออุบะ ชิชะ วุยวายตายตายตายอนิจจังอนิจจารอบที่สองไวกว่าเดิมนะคะคำอุทานไม่มีความหมายเป็นเสียงออกไปบ่งบอกอารมณ์ การใช้ต้องให้เหมาะสมแต่ใจทุกตรงตกใจดีใจ โทพุทโธโอโห โทเอ๋ยดีใจจังเลยชัยโยโหไกเอวบะ ชิชะวุยวายตายตายตายอนิจจังอนิจจาอ่าเป็นยังไงบ้างคะ ง่ายๆนะคะสำหรับคำอุทานนะคะ ในบทเพลงนะคะก็จะบอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าคำอุทานแท้ที่จริงแล้ว เป็นคำที่ไม่มีความหมายนะคะ แต่มีไว้ทำอะไร มีไว้เพื่อบ่งบอกอารมณ์นะคะ อารมณ์ของมนุษย์ก็จะมีอารมณ์ต่างๆ มากมาย เช่น อารมณ์ถึงความเจ็บปวด อารมณ์ของความสบายใจ อารมณ์แห่งความทุกข์ใจนะคะ อารมณ์แห่งความดีใจนะคะ อีกมากมายต่างๆนะคะ เราก็มักจะพูดออกมาในเชิงของคำอุทานนะคะ เช่น โอ้ย เจ็บจังเลยนะคะชิโยวันนี้ฉันสอบได้ที่หนึ่งนะคะ เป็นต้นเนาะ วันนี้ยกตัวอย่างไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัด ให้นักเรียนกลับไปทำสำหรับคนไหนที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติม หรือว่าเอาเพลงที่ Kru Jen สอนร้องในวันนี้ไปคิดทบทวน แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย